The Legend of Futian ตอนที่ 2447 การค้นหา บูม แสงจากสวรรค์เบ่งบานบนร่างเย่ฟู่เทียนขณะที่อักขระที่ไร้ขอบเขตปกคลุมพื้นที่อันไร้ขอบเขตเขามองดูจักรพรรดิทั้งสองที่อยู่ตรงข้ามเขาดูเหมือนว่าต้องการนำพวกเขาเข้าสู่อาณาจักรแห่งการทำลายล้างทั้งหมด จักรพรรดิอิสระและจักรพรรดิเย่ถูกล้อมรอบด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์นภาถึงเส้นทางใหญ่แม้ว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสพวกเขายังสามารถสื่อสารกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่รวบรวมพลังอันเหลือเชื่อจักรพรรดิอิสระสูดหายใจเข้าลึกๆขณะที่เงาศักดิ์สิทธิ์สูงตระหง่านปรากฏขึ้นมันดูเหมือนเทพเจ้าแห่งสวรรค์แห่งอิสระปล่อยรอยมือขนาดใหญ่ที่เย่ฟู่เทียน จักรพรรดิเย่เองก็กำลังรวบรวมพลังแห่งการทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวเช่นกันแสงทำลายล้างที่น่าตกใจนี้มุ่งเป้าไปที่เย่ฟู่เทียนเพื่อสังหารมันคล้ายกับวิถีแห่งการทำลายล้างโดยสิ้นเชิง ร่างกายของจักรพรรดิเซินเจียนั้นเจิดจ้าไปทั่วล้อมรอบด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์และปกคลุมไปด้วยอักขระที่ไร้ขอบเขต การโจมตีที่น่ากลัวลงมาเพื่อทำลายอักขระมันระเบิดไปที่ร่างศักดิ์สิทธิ์กระแทกร่างของจักรพรรดิเซินเจียกลับในเวลาเดียวกันแสงสว่างจากสวรรค์ก็ลงมาจากท้องฟ้าราวกับสร้างขึ้นจากอักขระที่ไร้ขอบเขตเหล่านั้นดาบศักดิ์สิทธิ์ที่หาตัวจับยากข้ามผ่านสวรรค์และโลกเล็งเข้าไปที่จักรพรรดิเย่และจักรพรรดิอิสระเพื่อสังหาร ใบหน้าของทั้งสองคนเปลี่ยนไปเล็กน้อยยุ่งอยู่กับการรวบรวมพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เพื่อต่อต้านแต่พวกเขาได้รับบาดเจ็บหนักมาแล้วร่างกายของพวกเขามีรอยแผลเป็นจากเส้นทางอันยิ่งใหญ่และการกดขี่ข่มเหงครั้งสุดท้ายของพวกเขาต่อเย่ฟู่เทียนได้ลดกำลังของพวกเขาลงจนสุดขีด เมื่อดาบศักดิ์สิทธิ์ล้มลงมันก็ทะลุแนวป้องกันและฟันเข้าหาพวกเขา พร้อมกับความสว่างของแสงศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองนี้ทั้งสองตกลงอย่างรวดเร็วเมื่อเสียงคำรามและเสียงแตกมาจากความว่างเปล่าจักรพรรดิอิสระและจักรพรรดิเย่ถูกแสงจากดาบศักดิ์สิทธิ์ผ่านอีกครั้งทั้งสองส่งเสียงครางอู้อี้ขณะที่พวกเขากระอักเลือดออกมาใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดและอาการบาดเจ็บของพวกเขารุนแรงขึ้นด้วยการโจมตีครั้งล่าสุดนี้ เย่ฟู่เทียนและจักรพรรดิเย่ปรากฏตัวในสองทิศทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงด้วยระยะห่างระหว่างกันอย่างมากในเวลานี้แสงศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือร่างศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิเซินเจรีลงเขายังได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากผู้ฝึกตนที่ทรงพลังสองคนซึ่งทำให้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ต้องตกตะลึงอย่างมากจิตวิญญาณของเขาก็เจ็บปวดมากเช่นกัน จักรพรรดิเย่และจักรพรรดิอิสระพยายามทำให้ท่าทางของพวกเขามั่นคงแต่กระอักเลือดออกมารัศมีของพวกเขาตอนนี้อ่อนแอมากพวกเขามองไปที่เย่ฟู่เทียนและดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหนาวเย็นดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่อยากปล่อยเย่ฟู่เทียนและวางแผนที่จะโจมตีร่วมกันต่อไป เส้นทางอันยิ่งใหญ่ผันผวนอย่างรุนแรงด้วยการเปลี่ยนความคิดอย่างไรก็ตามในเวลานี้พลังจิตวิญญาณขนาดมหึมาก็พัดพาพวกเขาไปพวกเขาขมวดคิ้วก่อนที่จะเห็นร่างที่สวยงามกำลังลงมาเธอถูกล้อมรอบด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์และดวงตาที่เย็นชาของเธอจับจ้องไปที่ทั้งสองคน คนที่มาถึงไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหวาเจียวี่เธอไม่ได้ออกไปพร้อมกับชายเถี่ยตาบอดและคนอื่นๆแต่ถูกแขวนคออยู่ใกล้ๆเธอมาที่นี่ทันทีที่ได้ยินเกี่ยวกับการต่อสู้ ในขณะนี้ในดวงตาที่เย็นชาและชัดเจนของนางมีจิตสังหารที่รุนแรง เจียวี่ไปกันเถอะเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนอ่อนแออย่างไม่เคยมีมาก่อนดึงที่สายใจของหวาเจียวี่สายตาของเธอจับจ้องมาที่เขาและในทันทีสายตาของเธอก็อ่อนลงรูปร่างของเธอสั่นไหวเธอไม่สนใจที่จะเอาใจใส่จักรพรรดิเย่หรือคนอื่นๆอีกต่อไปแต่เลือกที่จะจากไปพร้อมกับร่างของจักรพรรดิเซินเจีย เย่ฟู่เทียนเกลียดที่จะปล่อยให้เธอเข้าไปพัวพันกับสิ่งนี้เพราะเขายังมีการคิดบางอย่างไว้แม้ว่าจักรพรรดิเย่และจักรพรรดิอิสระจะอ่อนแอลงอย่างมากพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่รอดชีวิตจากความยากลำบากของพระเจ้าครั้งที่สองของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ บุคคลดังกล่าวเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ตราบเท่าที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่เขากังวลมากขึ้นเกี่ยวกับเจียวี่ที่ใกล้หายไปซึ่งเขาค่อนข้างจะหนีในตอนนี้ จักรพรรดิเย่และจักรพรรดิอิสระไม่สนใจที่จะไล่ตามพวกเขาเช่นกัน ความจริงก็คือพวกเขาไม่สามารถไล่ตามได้เนื่องจากตอนนี้พวกเขาไร้ความสามารถอย่างมากเมื่อพวกเขามองดูทั้งคู่จากไปพวกเขาก็ถอนหายใจอย่างเงียบๆเย่ฟู่เทียนเป็นคนตายที่เดินอยู่การเพิ่มเหรินหวงอีกตัวหนึ่งจะไม่สร้างความแตกต่างใดๆเนื่องจากท่านจักรพรรดิเซนชั้นต้นได้แจ้งแก่นักบุญเซินชานถึงการสิ้นพระชนของเขาสันนิษฐานว่าผู้ฝึกตนจากวัดเซินชานกำลังเดินทางต่อไป ไม่มีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่คนใดสามารถล้มเย่ฟู่เทียนได้ในทางกลับกันพวกเขาถูกตั้งค่าโดยเย่ฟู่เทียนครั้งแล้วครั้งเล่าตอนนี้2คนเสียชีวิตและอีก2คนได้รับบาดเจ็บมันเป็นผลลัพธ์ที่น่าอับอายอย่างสุดจะพรรณนา ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงพวกเขาสองคนคงไม่มีส่วนที่จะเล่นหลังจากการแสดงที่น่าสังเวชนี้ ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์จะทำเรื่องเลอะเทอะได้ขนาดนี้ ไปกันเถอะจักรพรรดิเย่กล่าวจากนั้นเขาและจักรพรรดิอิสระก็ลากร่างที่บาดเจ็บออกจากสนามรบ หลังจากที่พวกเขาจากไปชั่วขณะหนึ่งรังสีของแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ตกลงมาจากท้องฟ้าเหนือส่วนที่เหลือของภูเขาสันกสิทธิ์กลุ่มคนลงมาไม่นานหลังจากกระแสงทุกคนเปล่งประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์รัศมีของพวกเขาทำให้มืดบอดและยิ่งใหญ่พวกเขาถูกปกคลุมไปด้วยแสงแห่งพระพุทธเจ้าแต่พวกเขาไม่ใช่พระ ในบรรดาผู้ฝึกตนจากโลกตะวันตกแม้ว่าจะมีบุคคลชั้นนำมากมายที่ได้รับการฝึกฝนด้วยวิธีที่มาจากพระพุทธศาสนาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา นำกองกำลังทั้งหมดภายในสวรรค์หกปรารถนาและค้นหาอย่างละเอียดชายผู้เป็นหัวหน้ากล่าวเสียงดังและชัดเจน ทันใดนั้นผู้ฝึกตนที่อยู่ถัดจากเขาก็ทะยานขึ้นไปในอากาศและออกเดินทางไปยังทิศทางต่างๆในระยะไกลผู้ฝึกตนที่เป็นผู้นำมองไกลออกไปอีกครั้งและเห็นผู้ฝึกตนที่นั่นค่อนข้างมาก พวกเขายังอยู่ในสวรรค์หกปรารถนาก่อนหน้านี้แต่พวกเขาไม่มีทางที่จะเข้าไปแทรกแซงในการต่อสู้นั้นและไม่กล้าไล่ตามเย่ฟู่เทียน เมื่อเย่ฟู่เทียนจากไปจักรพรรดิสองคนล้มลงขณะที่อีกสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัสใครจะกล้าเคลื่อนไหวโดยไม่ไตร่ตรองอย่างรอบคอบ แสดงให้ข้าเห็นทุกสิ่งที่เจ้าเห็นชายคนนั้นถามทันใดนั้นมีคนก้าวไปข้างหน้าเมื่อจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพิ่มขึ้นภาพก็ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าแต่เพียงบางส่วนเท่านั้นเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้ปิดกั้นพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้ในระหว่างการต่อสู้และพวกเขาไม่สามารถเห็นฉากการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากมาย ภายใต้สภาวะณเวลานั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปในสนามรบแค่ระลอกคลื่นจากการต่อสู้ก็ทำลายพวกเขาได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ได้เห็นสิ่งที่เขาสามารถรวบรวมได้จากการต่อสู้ผู้ฝึกตนที่เป็นผู้นำก็มีแสงสีทองในดวงตาของเขาร่างศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิเซินเจียมีพลังเช่นนี้หรือไม่ เขาน่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสถ้าเจ้าจะสกัดกั้นเขาเขาไม่มีทางหนีไปได้ผู้นำเหลือบมองคนที่อยู่ห่างไกลและแสดงความคิดเห็นในหมู่พวกเขาไม่มีการขาดแคลนผู้ที่รอดชีวิตจากความยากลำบากของพระเจ้าแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามเนื่องจากผลที่ตามมาของจักรพรรดิทั้งสี่พวกเขาไม่ต้องการกักขังเย่ฟู่เทียน เริ่มออกเดินทางกับการค้นหากันเถอะเมื่อชายผู้นี้สั่งอีกครั้งผู้ฝึกตนทั้งหมดก็ลอยขึ้นไปในอากาศทันทีมุ่งหน้าไปยังทิศทางต่างๆภายในสวรรค์หกปรารถนาพร้อมที่จะดมกลิ่นร่องรอยของเย่ฟู่เทียน สวรรค์หกปรารถนาเป็นโลกที่กว้างใหญ่เกินจินตนาการด้วยเมืองที่ไร้ขอบเขตอาณาเขตภูเขาท้องฟ้าจำนวนมากเช่นเดียวกับสนามฝึกฝน หลังจากที่หวาเจียวี่นำเย่ฟู่เทียนออกจากสวรรค์หกปรารถนาพวกเขาก็ไม่ได้ไปไกลจากที่ที่การต่อสู้เกิดขึ้นพวกเขามาถึงเมืองหนึ่งและพบที่พักพิงร่องรอยของออร่าล่องหนผันผวนเพื่อปกปิดสถานที่ที่พวกเขาพักมันมองไม่เห็นและไม่มีรูปร่างแต่สามารถแยกออร่าหรือจิตสำนึกแห่งสวรรค์ออกจากผู้ฝึกตนระดับสูงคนอื่นได้ นี่เป็นเขตต้องห้ามที่สร้างขึ้นโดยเย่ฟู่เทียนด้วยจิตวิญญาณแห่งชีวิตของเขาแม้จะเข้ากันได้ดีกับบ้านและสนามหญ้าแต่ก็เป็นโลกใบเล็กที่อิสระที่บุคคลภายนอกไม่สามารถตรวจพบได้อย่างสมบูรณ์ จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของบุคคลชั้นนำในโลกการฝึกฝนสามารถครอบคลุมอาณาเขตที่กว้างขวางด้วยการกวาดเพียงคอรั้งเดียวแต่เนื่องจากพวกเขาคุ้นเคยกับการค้นหาด้วยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาและไม่ใช่ด้วยตาเปล่าตราบใดที่จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาถูกตัดขาดการค้นหาบุคคลเพียงคนเดียวในดินแดนที่กว้างใหญ่และไร้ขอบเขตของสวรรค์หกปรารถนานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ในลานบ้านจิตวิญญาณของเย่ฟู่เทียนได้กลับมายังร่างกายของเขาแล้วในขณะที่เขาหลับตาและอยู่ในการฝึกฝนอย่างลึกซึ้งอาบในรัศมีของเส้นทางชีวิตที่ยิ่งใหญ่ออร่าจากต้นไม้โบราณของโลกในจิตวิญญาณแห่งชีวิตของเขาได้แทรกซึมทุกส่วนของร่างกายของเขาฟื้นฟูและซ่อมแซมขณะที่จิตวิญญาณของเขาได้รับการหล่อเลี้ยง The Legend of Futian ตอนที่ 2448 อาจารย์และลูกศิษย์1 เดือนต่อมาในลานที่เย่ฟู่เทียนพักอยู่เขายังคงฝึกฝนโดยหลับตารัศมีของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ปกคลุมไปทั่วทั้งร่างของเขาในขณะที่เขาอาบด้วยความสว่างไสวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เมื่อถึงจุดนี้ร่างกายและจิตวิญญาณของเขาเกือบจะฟื้นตัวเต็มที่แล้ว เขาไม่ปล่อยให้ชายเทียตาบอดและคนอื่นๆกลับมาหาเขาท้ายที่สุดพวกเขายังคงอยู่ในอาณาเขตของสวรรค์หกปรารถนานักบุญเซินชานได้ส่งผู้ฝึกตนจากทุกทิศทุกทางเพื่อค้นหาพวกเขาในสวรรค์หกปรารถนาภวะก็เขาพลิกสถานที่กลับด้านและกลับด้านเพื่อพยายามตามหาเขาในเวลาเช่นนี้เขาไม่อาจยอมให้ชายเถี่ยตาบอดและคนอื่นๆเสี่ยงชีวิตโดยมาที่นี่ตราบใดที่พวกเขาอยู่นอกสวรรค์หกปรารถนาพวกเขาปลอดภัยเพียงพอ ในช่วงเวลา1 เดือนนี้เย่ฟู่เทียนไม่ได้ออกจากลานบ้านเลย ในขณะนี้มีการเคลื่อนไหวที่มองไม่เห็นมาจากนอกลานบ้านมันเข้ามาราวกับระลอกคลื่นที่มองไม่เห็นซึ่งมาในคลื่นและมีเพียงเย่ฟู่เทียนเท่านั้นที่รับรู้ความรู้สึกนี้อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้สนใจมันมากนักเขายังคงฝึกฝนโดยหลับตาเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าใครมา หวาเจียวี่นั่งอยู่ใกล้กับเย่ฟู่เทียนในเวลานี้ดวงตาที่สวยงามของเธอก็เปิดขึ้นเมื่อเธอมองไปข้างหน้าและเห็นหญิงสาวคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้มีดวงตาที่สวยงามและชัดเจนเป็นพิเศษคุณสมบัติที่ได้รับการขัดเกลาของเธอนั้นน่ามองเป็นพิเศษ ชื่อของเธอคือหงเย่เธอเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังนี้เธอเกิดขึ้นที่นี่โดยบังเอิญและเห็นหวาเจียวี่เธอถูกพาตัวไปมากจนติดใจหวาเจียวี่ที่เธอขอให้หวาเจียวี่ยอมรับเธอเป็นศิษย์ หวาเจียวี่ไม่เคยคิดที่จะรับศิษย์มาก่อน ดังนั้นเธอจึงไม่เห็นด้วยในทันทีอย่างไรก็ตามหงเย่ไม่ได้ถูกขัดขวางและมักจะมาเยี่ยมเยียนหวาเจียวี่และเย่ฟู่เทียนค่อยๆพัฒนาความรักต่อหญิงสาวคนนี้และได้ขอความช่วยเหลือจากเธอในการทำงานเล็กๆน้อยๆเช่นการสอบถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกแน่นอนจุดประสงค์หลักคือการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการค้นหาของนักบุญเซินชานสำหรับพวกเขา นอกจากนี้เขาต้องการได้รับแผนที่โดยละเอียดของโลกนี้ไม่เพียงแค่ชื่อสถานที่เท่านั้นแต่ยังรวมถึงพลังสูงสุดและผู้ฝึกตนชั้นนำในแต่ละโลกด้วยเย่ฟู่เทียนต้องการเห็นภาพที่ชัดเจนของสถานการณ์พื้นฐานในโลกตะวันตก อย่างไรก็ตามฐานการฝึกฝนของหงเย่นั้นไม่สูงมาก ดังนั้นจึงไม่ง่ายสำหรับเธอที่จะได้สิ่งที่เย่ฟู่เทียนต้องการมันต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก แต่ในที่สุดเธอก็ได้สิ่งที่เขาต้องการในวันนี้ เทพธิดานี่คือแผ่นหยกของแผนที่เมื่อจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเข้าสู่เจ้าจะสามารถเห็นทุกอย่างได้หงเย่กล่าวขณะที่เธอหยิบแผ่นหยกออกมาแล้วยื่นให้หวาเจียวี่เมื่อหวาเจียวี่จับมันได้หงเย่ยิ้มอย่างเส้นแสงและพูดว่าเทพธิดาตอนนี้ข้าขอให้เจ้าเป็นอาจารย์ของข้าได้ไหม หวาเจียวี่มองไปที่ผู้หญิงตรงหน้าเธอด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยเธอไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะดื้อดึงขนาดนี้ เจ้าจะไปไม่ช้าก็เร็วและข้าอาจจะหายไปเมื่อไรก็ได้หวาเจียวี่บอกกับหงเย่ มันไม่สำคัญข้าไม่รังเกียจหงเย่กล่าวต่อ ในขณะที่หวาเจียวี่ยังคงลังเลเย่ฟู่เทียนที่อยู่ข้างๆเธอได้ลืมตาขึ้นและยิ้มให้เธอเจียวี่เขาพูดในเมื่อหงเย่จริงใจทำไมเจ้าไม่ยอมรับเธอเป็นลูกศิษย์แม้ว่าเธออาจจะจากไปเมื่อไรก็ได้ในขณะที่เรากำลังฝึกฝนอยู่ที่นี่เราอาจทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลัง หวาเจียวี่เข้าใจเจตนาของเย่ฟู่เทียนทันทีเมื่อเขาเห็นว่าหงเย่จริงใจเพียงใดเขาหวังว่าหวาเจียวี่จะไม่สนใจพิธีการระหว่างอาจารย์กับศิษย์มากนัก ขณะที่พวกเขาอยู่ที่นี่พวกเขาสามารถสอนหงเย่สิ่งหนึ่งหรือสองสิ่งและให้คำปรึกษากับเธอเพียงเพื่อทำความรู้จักกัน ความสัมพันธ์ของอาจารย์และลูกศิษย์ไม่มีผลกระทบอย่างแท้จริงต่อพวกเขา เมื่อเหลือบมองเย่ฟู่เทียนหวาเจียวี่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็พยักหน้าให้หงเย่เธอยื่นใบหยกให้เย่ฟู่เทียนที่เธอได้รับ ขอบคุณท่านอาจารย์หงเย่ดีใจมากเมื่อเธอเห็นว่าหวาเจียวี่ได้ตกลงตามคำขอของเธอในที่สุดเธอโค้งคำนับทันทีและพูดว่าลูกศิษย์หงเย่ทักทายอาจารย์ หวาเจียวี่พยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าแม้ว่าเจ้าขอให้ข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าแต่การฝึกฝนของข้าอาจไม่เหมาะกับเจ้าข้าจะสอนวิธีการที่เหมาะสมแก่เจ้าและหากเจ้ามีคำถามเกี่ยวกับการฝึกฝนเจ้าสามารถถามข้าได้ หวาเจียวี่จากการครั้งหนึ่งแทบไม่มีประสบการณ์ในการฝึกฝนเลยแต่ตอนนี้เธอได้ปรากฏตัวพร้อมกับจุติมาหลายชั่วอายุคนซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของเธอ เธอรู้วิธีการฝึกฝนมากกว่าเย่ฟู่เทียนมากแม้ว่าจะไม่มีใครที่จะมีประสิทธิภาพเท่ากับวิธีการศักดิ์สิทธิ์ที่ฝึกฝนโดยเขา คือท่านอาจารย์ตราบใดที่อาจารย์สอนหงเย่จะทำงานหนักหงเย่กล่าวอย่างสนุกสนานครั้งแรกที่เธอมาที่นี่เธอรู้สึกว่าหวาเจียวี่เป็นคนพิเศษและเห็นว่าเธอเป็นคนที่ไม่ใช่คนในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาอารมณ์คำพูดและการกระทำของเธอหรือออร่าที่ซ่อนอยู่เธอตระหนักว่าหวาเจียวี่เป็นผู้ฝึกตนที่ทรงพลังมาก แน่นอนว่าเย่ฟู่เทียนเป็นผู้ฝึกตนที่ทรงพลังแม้ว่าเขาจะดูโดดเด่นเกินไปเล็กน้อยกับผมสีขาวและเสื้อผ้าสีขาวของเขาหงเย่ไม่สามารถขอให้เขาเป็นอาจารย์ของเธอที่หน้าหวาเจียวี่ได้เป็นอย่างดี หวาเจียวี่พยักหน้าและพูดว่าทำไมเจ้าไม่กลับไปก่อนข้าต้องจัดระเบียบวิธีการฝึกฝนในความทรงจำของข้าและตัดสินใจว่าวิธีใดที่เหมาะกับเจ้า ดีมากหงเย่พยักหน้าเห็นด้วยข้าจะไปเดี๋ยวนี้ แล้วเธอก็ยิ้มและจากไป หลังจากที่เธอจากไปหวาเจียวี่ก็มองไปที่เย่ฟู่เทียนและเห็นว่าเขามองที่เธอด้วยรอยยิ้มแล้วนางก็ถามเขาว่าทำไมท่านต้องการให้ข้ารับนางเป็นศิษย์ พุทธศาสนาพูดถึงพรหมลิขิตใช่ไหมเนื่องจากเรากำลังฝึกฝนในโลกตะวันตกโชคชะตาจึงเป็นเหตุผลที่เจ้าทั้งสองได้พบกัน ดังนั้นเจ้าสามารถทิ้งบางอย่างไว้ที่นี่แม้ว่าจะเป็นเพียงการสร้างความทรงจำที่น่ารื่นรมก็ตามเย่ฟู่เทียนตอบเมื่อเขาพูดเขาก็หยิบแผ่นหยกจากหวาเจียวี่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาแทรกซึมเข้าไปโดยตรงในชั่วพริบตาภาพมากมายเริ่มปรากฏขึ้นในจิตใจของเขา ในไม่ช้าโลกแห่งพระพุทธศาสนาก็สร้างความประทับใจในจิตใจของเย่ฟู่เทียนเมื่อเขาถอนจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเขาก็สูดหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าความแข็งแกร่งของโลกตะวันตกจะแข็งแกร่งมากจนเทียบเท่ากับแคว้นศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่เหลือของพวกเขาถูกใช้ไปอย่างเงียบๆหงเย่มาที่นี่บ่อยครั้งเพื่อปรึกษาหวาเจียวิเกี่ยวกับการฝึกฝนบางครั้งเธอก็ถามเย่ฟู่เทียนเช่นกันครั้งหนึ่งเธอถึงกับถามด้วยความสงสัยท่านอาจารย์ตอนนี้เจ้าอยู่ในระดับเหรินหวงอะไร หวาเจียวี่ไม่สนใจเธอ ดังนั้นหงเย่จึงมองไปที่เย่ฟู่เทียนแต่เย่ฟู่เทียนยิ้มโดยไม่พูดอะไรสักคำเขาไม่ตอบคำถามของเธอ มันต้องเป็นระดับที่ทรงพลังมากบางทีเจ้าอาจก้าวข้ามระดับเหรินหวงตอนล่างไปแล้วนั่นจะหมายถึงเหรินหวงกลางหงเย่ยิ้มและเดาหลังจากฝึกฝนมาระยะหนึ่งแล้วเธอก็จากไปอีกครั้ง วันนี้เธอมาค่อนข้างบ่อยบางครั้งเธอก็อยู่ในสถานที่ของพวกเขาทีละครั้ง อยู่มาวันหนึ่งเมื่อหงเย่กลับมาที่ลานบ้านอีกครั้งดูเหมือนว่าดวงตาของเธอจะเปลี่ยนไปบ้างพวกเขาดูแตกต่างจากเมื่อก่อนมันแปลกเล็กน้อย หวาเจียวี่มองไปที่เธอเห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติ หงเย่เกิดอะไรขึ้นการรับรู้ของเย่ฟู่เทียนนั้นกระตือรือร้นมาก หงเย่เหลือบมองเขาเมื่อได้ยินคำถามของเย่ฟู่เทียนเธอกัดริมฝีปากของเธอเบาๆดูเหมือนจะเจ็บปวดในขณะที่ดิ้นรนอยู่ข้างใน มันต้องเป็นเท็จหงเย่เตือนตัวเองจากนั้นเธอก็พูดกับหวาเจียวี่ว่าท่านอาจารย์กรุณาออกจากที่นี่โดยเร็ว หวาเจียวี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่เย่ฟู่เทียนเกรงขึ้นคำพูดเหล่านี้ทำให้เขาไม่สงบ